ในระบบ Petty Cash เมนู PC Data Entry หลังจากที่ทำการตั้งวงเงินสดย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมาดูที่หน้าต่างรับเงินสดย่อยสำหรับหน้าต่างรับเงินสดย่อย เพื่อใช้สำหรับบันทึกรายการรับเงินสด ภายหลังจากที่มีการตั้งวงเงินสดย่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่หน้าต่างรับเงินสดย่อยนะคะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลคือ 1. เลขที่เอกสารสามารถคลิกที่ปุ่ม Running ที่รูปคนวิ่งได้เลยนะคะ โปรแกรมก็จะ Running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติค่ะ ในส่วนของวันที่เอกสาร โปรแกรมจะแสดงวันที่เอกสารให้อัตโนมัติ ตามวันที่ปฏิทินหรือวันที่ปัจจุบันค่ะ จากนั้นนะคะที่ช่องวงเงินสดย่อย สามารถเลือกวงเงินสดย่อย เพื่อทำการอ้างอิงมาบันทึกรายการรับเงินสดย่อยได้ โดยหากทราบรหัสวงเงินสดย่อย สามารถพิมพ์ลงไปเองได้เลยค่ะ หรือหากไม่ทราบนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่มลูกศร เพื่อทำการเลือกวงเงินสดย่อยขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ ที่ช่องหมายเหตุ สามารถระบุรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปได้เลยค่ะ เช่น รับเงินสดย่อยแผนกบัญชี หลังจากนั้นนะคะที่ช่องจำนวนเงินรับทำการระบุยอดเงินที่รับเข้ามาจริงได้เลยค่ะ ว่าทำการรับเงินสดย่อยในครั้งนี้เป็นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวมาดูที่แท็บ GL แท็บ GL จะเป็นแท็บที่ใช้โพสต์บัญชี ในหน้าต่างรับเงินสดย่อยนะคะ สามารถตรวจสอบการโพสต์บัญชีเดบิตเครดิตได้ ก่อนทำการบันทึกข้อมูล โดยทำการคลิกที่ปุ่มสีเขียว โปรแกรมก็จะทำการโพสต์บัญชีเดบิตเครดิตให้อัตโนมัติค่ะ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงรายการ สามารถคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องแก้ไข GL และทำการระบุรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปได้เลย หรือต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้เลยค่ะ กรณีที่มี allocate หรือมีแผนกนะคะ หากมีการตั้ง option เอาไว้แล้วให้รหัสบัญชีมี allocate หรือมีแผนกมี job เมื่อทำการบันทึกข้อมูลกรณีที่ไม่ได้ระบุรหัส job รหัสแผนก โปรแกรมก็จะมี message แจ้ง ว่าจะต้องทำการระบุก่อนด้วยค่ะ และเมื่อทำการแก้ไขรายการเสร็จแล้ว ก็ทำการคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรับเงินสดย่อยได้เลยค่ะ หลังจากที่บันทึกรายการรับเงินสดย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะทำการเพิ่มวงเงินสดย่อยเข้ามาให้ค่ะ หลังจากที่ทำการรับเงินสดย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลที่ได้ก็จะมีผลกับรายงาน ซึ่งจะเป็นรายงานเกี่ยวกับระบบเงินสดย่อย รายงานรับเงินสดย่อยค่ะ รวมถึงมีผลกับรายงานบัญชีแยกประเภทนะคะ และรายการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับ GL ต่างๆ ด้วยค่ะ และนี่คือหน้าต่างรับเงินสดย่อยค่ะ